พาไปภาคเหนือแล้วขออนุญาตนิดนึงพาไปลงใต้
ลง ลงใต้กันบ้าง
ลงใต้ลงใต้ไปที่จังหวัด
ว่าพรือว่าพรือ
ไปที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะ <laughs> ไปชมความงามคุณผู้ชมครับ ต้องบอกว่าเป็นเรือเรือที่สวยที่สุดในโลกครับ
ค่ะ
เป็นเรือสัญชาติอิตาลีนี
อิตาลี
่
อุ้ยตาย
ดูความงามเอาดูไปพร้อมกันเลยว่าสวยที่สุดในโลกอย่างไร เปิดให้เข้าชมฟรีครับ
เออ
ต้องบอกว่าเป็นเรือที่สวยที่สุดในโลกนะฮะระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ที่ท่าเรือน้ำลึกที่จังหวัดภูเก็ตครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งท่านโสพลสุวรรณรัตน์นะคะ
อืม
ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะคุณบุษดีสุวรรณรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตนะคะ แล้วก็ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ต
อืม
กรมการกงสุลแล้วก็กลุ่มสื่อมวลชนจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็เข้าเรือเข้าเยี่ยมชม เรือสำเภานี้มีชื่อว่าอเมริกอเมริโนอเมริโกนะคะเวสปุชีนะคะชื่อว่าเป็นเรือที่สวยที่สุดในโลกสัญชาติอิตาลีที่เข้ามาจอดเทียบท่าเรือน้ำลึกภูเก็ตอ่าวมะขามตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตตั้งแต่เมื่อวันเมื่อค่ำอ่ะเมื่อค่ำวันที่ห้าพฤศจิกายนแล้ว
อืมสวยจริงๆเลยอ่ะ อืม อ่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยทั้งไทยและก็ต่างชาติเนี่ยก็เข้าชมกันแล้วด้วยนะฮะซึ่งซึ่งเปิดโอกาสให้ประชาชนครับแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยต้องมีการลงทะเบียน
อืม ใช
อ่าต้องลงทะเบียนเอาไว้ในระบบก่อนนะฮะแล้วก็ก็สามารถเข้าชมได้เป็นวันแรกเลยนะฮะช่วงเวลาประมาณบ่ายสี่โมงไปจนถึงหนึ่งทุ่มนะฮะจนถึงนู่นเลยสิบพฤศจิกายนก็ยังมีเวลาอีกสองวันใช่ไหมฮะนับจากวันนี้
่ สองสองวันเองนะคะนะ
อืมรีบไปกันนะ
เออรีบไปกันนะคะประชาชนและนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติที่พลาดโอกาสในการกรอกแบบฟอร์ม
อืมทำไง
แจ้งความประสงค์เข้าเยี่ยมชมเรือก็สามารถ walk in ได้ walk in ได้ได้ทุกวันนะคะเจ้าหน้าที่ประจำเรือเนี่ยจะพิจารณาให้เข้าเยี่ยมชมตามความเหมาะสมด้วยนะคะ
อ่า หลังจากนั้นครับเรือก็จะมุ่งหน้าไปจอดทอดสมอที่มุมไบนะฮะเมืองหลวงของรัฐมหาราชนะที่ประเทศอินเดียนี่โดยมีนายเปาโลดิโอนิซีนะฮะซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิตาลีประจำประเทศไทยพร้อมด้วยกัปตันเรือลูกเรือนะฮะร่วมต้อนรับแล้วก็นำไปชมในเรือเป็นพื้นที่สำคัญแบบ
อ่า
exclusive นี่นะฮะจะได้เห็นพื้นที่ต่างๆโดยพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ตแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยเขาเดินทางมาชมกันชาวต่างชาติก็ชื่นชอบมากเลยแล้วก็มีนักท่องเที่ยวที่อยู่ภูเก็ตรอชมความตื่นตาตื่นใจเป็นจำนวนมากนะฮะส่งผลให้การเข้าชมเนี่ยเต็มอย่างรวดเร็วครับ
โอ้โห ใช่ค่ะซึ่งทูตอิตาลีประจำประเทศไทยก็บอกว่านับเป็นประวัติศาสตร์ที่สำคัญหรือว่าครั้งแรกที่เรือสำเภานะคะอเมริโกนะคะเวสปุชีมาเยือนจังหวัดภูเก็ตประเทศไทย
อืม อืม อืม
เรือลำนี้เนี่ยประจำการในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็ตระเวนไปยังน่านน้ำต่างๆห้าทวีปทั่วโลกเป็นครั้งที่สองแล้วในรอบหลายสิบปีเลยนะ
ครับ ครับ
ออกจากท่าเรือเมืองเจนัวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดินทางกลับประเทศอิตาลีในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นผู้ที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในประเทศไทยก็มีความรักประเทศไทยเป็นทุนอยู่แล้วประกอบกับเป็นการเรียกร้องจากลูกเรือว่า
อืม ครับ
อยากจะมาเยือนที่ภูเก็ตประเทศไทยสักครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็การมาเยี่ยมเยียนภูเก็ตครั้งนี้ยังบ่งบอกถึงการที่ประเทศอิตาลีและประเทศไทยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเป็นระยะเวลานานถึงนะคะหนึ่งร้ ห้าสิบหก ปีเลยค่ะ
ใช่แล้วนะฮะสำหรับก่อนที่เรือจะมาแวะจอดที่จังหวัดภูเก็ตคุณผู้ชมมาจากท่าเรือเบลาวันนะฮะที่เมืองเมดานจังหวัดสุมาตราเหนือของประเทศอินโดนีเซียนะก่อนที่จะมาที่ภูเก็ต
ค่ะ อ๋อ
นะเขามีเขามีประวัติด้วยโดยมีตัวแทนนักเรียนในเรือไทยนะฮะจำนวนแปดนายเนี่ยเข้าร่วมฝึกภาคสนามด้วยนะฮะกับลูกเรืออิตาลีแล้วก็ปรากฏว่าการฝึกเนี่ยเต็มไปด้วยความเรียบร้อยสมบูรณ์แบบที่สุดเนื่องจากว่านักเรียนในเรือไทยครับมีทักษะมีความรู้มีความสามารถและก็ที่สำคัญคือสามารถทำงานร่วมกับลูกเรืออิตาลีได้เป็นอย่างดีเลยครับอืม
ค่ะ ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะเนื่องในมหามงคลวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดสิบสองพรรษาด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะแล้วก็ทางสถานเอกอัครราชทูตเนี่ยสาธารณรัฐอิตาลีประจำประเทศไทยร่วมกับมูลนิธิชัยพัฒนาและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดจัดงานค่ะกาล่าดินเนอร์ด้วยในคืนวันที่แปดก็คือวันนี้สิคะ
อืม ใช่แล้ว
คือวันนี้นะเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติด้วยโดยจะมีการเดินแบบในโอกาสเดียวกันนี้ด้วยนะคะ
ครับ
โดยเรือสำเภาลำนี้เนี่ยเป็นเจ้าของฉายาว่าเรือใบที่สวยที่สุดในโลก
โอ้โห
The most beautiful ship in the world
ครับ
สร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ หรือว่ามีอายุ เก้าสิบสี่ ปีเลยนะอีกนิดเดียวก็จะครบร้อยปีแล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งสำหรับการฝึกทหารเรือของอิตาลีเนี่ยกำลังเดินทางแล่นกลางใบไปน่านน้ำรอบโลกเพื่อเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของอิตาลี โดยจะแวะนะให้ผู้สนใจเข้าชมตามเมืองท่าสำคัญต่างๆ สิบห้า แห่งบนเรือด้วย
อืม
โดยบนเรือเนี่ยนอกจากจะเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนานแล้ว
ครับ
ยังมีภัตตาคารอิตาเลียนโอ้โห
อื
สปาเกตตี้ต้องมาสิคะเนาะ
ม
แล้วก็รายการบันเทิงต่างๆ
อืม
สำหรับผู้ที่สนใจประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของอิตาลีมีอีกมากมายด้วย ในขณะเดียวกันเนี่ยลำนี้เปรียบเหมือนหมู่บ้านอิตาเลียน
ครับ
จะจัดฉายภาพยนตร์อิตาเลียนที่มีชื่อเสียงถึง
อืม
ห้า เรื่อง จัดแสดงนิทรรศการรวมถึงคบเพลิงโอลิมปิก จากมหกรรมโอลิมปิกครั้งแรกที่อิตาลีเป็นเจ้าภาพรวมถึงนะคะรูปสำริดด้วยนะคะ เป็นผลงานของสถาปนิกอิตาเลียนจาโก้นะคะ โดยตีความจากผลงานประติมากรรมระดับโลกของไมเคิลแอลเจโลด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับก็ฝากย้ำกันนะฮะคุณผู้ชมที่สนใจนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวภูเก็ตและก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับที่อยากจะไปชมความงดงามนะฮะของเรือที่สวยที่สุดในโลกนะครับสัญชาติอิตาลีนี่ต้องรีบจนถึงวันที่สิบพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะฮะและแน่นอนว่าเชื่อว่าหลายคนพอมีข่าวนี้ออกไปหลายคนก็อยากจะไปชม
ค่ะ ใช
ไปถ่าย่รูปเก็บเอาไว้ในประวัติศาสตร์ส่วนตัวของตัวเอง
เซลฟี่คุณไปทำคอนเทนต์ไหมล่ะ
เอาเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะไปแน
เออใครติดต่อ่คุณบอลลี่ขยี้ข่าวไปทำคอนเทนต์ก็ได้นะเออ
<laughs> เดี๋ยวต้องไปดูนิดนึง ความยิ่งใหญ่นะฮะความงดงามของเรือที่สวยที่สุดในโลกโอ้โหอยากเห็นจริงๆด้วยสายตาตัวเองนะ
อยากไปอยากไปนะคะใครมีเวลาหาโอกาสนะคะหรือว่า
อืม ต้องต้องไปนะ สวยจริงๆ
จองตั๋วกันไปแล้วก็ลองวางแผนท่องเที่ยวดูนะคะที่ใต้สุดของเราก็มีแหล่งที่สวยด้วยและที่สำคัญตอนนี้ก็มีงานที่เรือใบที่สวยที่สุดนะ
อืม ใช่
อีกสามนาทีนะ
อ่ะปิดท้ายกันนิดนึงแล้วกัน
เออ